สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็มาเลี้ยงงัวครับ เลี้ยงงัวช่วงเย็นนี่ครับ ให้กินหญ้าอ่อนแถวใกล้ๆสวนผักนะครับ เพราะว่าตรงนี้หญ้าเยอะ ตรงที่เมื่อวานนี้ไม่ได้เอาไปกินครับ เอาไว้ที่ เวลาที่ติดธุระนะครับ ก็เอาให้มันกินตรงนั้น ตรงนี้หญ้าเยอะมากเลยครับ นี่ครับ พามาดู นี่ครับ กำลังกินครับ ก็ให้มันกินวันละเล็กวันละน้อยครับ ตอนเย็น ตอน 6 โมงนั่นแหละครับ ถึงจะเอาเข้าผูกในคอกนะครับ ครับ วันนี้ไม่อิ่มครับ ไม่ค่อยอิ่ม เหมือนกับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ไล่เลี้ยงนะครับ ให้ไปกินหญ้าอ่อนทุกวันทุกวันนะครับ ตรงนี้กินหลายครั้งแล้วครับ นี่มีประโยชน์มาก หลังห้องน้ำ งัวชอบหม่นครับ หม่นดีครับ นี่ครับ บ่ว่างัวบ่ว่าควายครับ ไปทุกที่ มาหม่องเก่าที่เก่านะครับ กินที่เก่า กินให้เกลี้ยงครับ มีหญ้าอยู่หม่องเดียวครับ ที่เขียวๆ ครับ นี่เป็นหม่องที่เก็บขยะผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่สายไฟนะครับ เนี่ย ผมจะดึงออกให้งัวผมนะครับ ดึงออกครับ ให้ไปกินหญ้าได้ครับ หญ้ามีน้อย